ช่วงขายของเย่
สวัสดีค่ะ มาพบกับมิ้งศักดิ์สยามคาร์เซ็นเตอร์สาขาสว่างแดนดินนะคะ สวัสดีแฟนเพจศักดิ์สยามแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มิ้งจะมารีวิวรถกระบะนะคะ เป็นรถ Chevrolet Colorado นะคะ C Cab สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำ โลโก้สีทอง มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ รถใหม่มากเลย รถสวยมาก สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถที่ราคาถูกๆนะคะ รถปีใหม่ราคาถูกพร้อมใช้งาน รถเชฟคันนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะพาเดินดูรอบๆคันนะคะ เป็นรถเดิมนะคะ สีเดิมล้อเดิมจากโรงงาน ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นล้อแม็กทางร้านยินดี เปลี่ยนให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ออกรถตอนออกรถกระบะแคปหรือตอนเดียวตอนนี้นะคะ มีฟรีป้ายประมูลเลขสวยนะคะ ตอนนี้อยู่ในโหมดบสนะคะ แปลว่าบุญรักษาชีวาเกษมสันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ป้ายไปเสริมสิริมงคลเนาะ ขับขี่ปลอดภัย ก็สามารถทักไลน์หรือทักแชทหรือโทรหามิ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะทิ้งเบอร์โทรให้นะคะ ท้ายคลิป ค่ะเดินดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้รถสวยมากเลยนะคะ เป็น Chevrolet Cab สีน้ำเงินนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เจ้าของคนเดียวใช้งานนะคะ รถน้อย ไมล์น้อยๆเลยนะคะ รถสวยไมล์น้อยมาก เดี๋ยวมิ้งจะพาเดินดูรอบๆคันนะคะ รถคันนี้เราขายที่ราคา สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ปี สองพันสิบเก้า จะใช้เงินดาวเยอะหน่อยนะคะ ดาวที่ หกหมื่น บาทนะคะ รับรถ ผ่อนงวดเดือนละ ห้าพันแปดร้อย ค่ะ เจ็ดสิบสอง งวด หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อสดตัดสดทางเราก็ยินดีนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ แปด สอง หก สอง แปด เซลมิงยินดีให้บริการนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูภายในรถนะคะ มาในโทนสีดำเทานะคะ สีดำตัดสีเทา สวยมากเลยค่ะ เป็นเกียร์หกสปีดนะคะ จอ ดี วี ดี เดี๋ยวมาดูเลขไมล์รถกันนะคะ ว่าวิ่งได้กี่กิโลแล้ว วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนิดๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะ รถปีใหม่สภาพสวยไม่น้อยๆนะคะ เจ้าของคนเดียวใช้งานเนาะ สามารถเข้ามาทดลองขับหรือสอบถามได้เลยนะคะ ที่เต็นท์ศักดิ์สยามคาร์เซ็นเตอร์สาขาสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร หรือโทรสอบถามมาทางเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ แปด สอง หก สอง แปด เซลมิงยินดีให้บริการค่ะ เรามาดูตัวเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่อง เครื่องเดิมนะคะ น็อตยังไม่ขยับเลยนะคะ ยังเป็น เครื่องเดิมๆไม่มีเยิ้มนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ รถสวยมากเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วก็ทางทีมงานนะคะ ในการทำคลิปต่อไปคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ